เอาไปสวัสดีครับ เจ้าแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ FC สุขท่านเนาะค่ะเนาะ
ขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายทำเลยเด้อเมื่อนี้
ขออนุญาตได้เด้อ
เออ
ค่ะว่าเป็นหยังดอก
ตั้งแต่เมื่อมาส่งอยู่พี่เนาะเมื่อนั้นเฮามาส่งว่าแล้วได้ได้ตัวใดก่อนเมื่อหัน
ค่ะ มื้อนั่นเนาะได้หาสองเก้าเนาะค่ะล่างก็ได้ศูนย์สี่ระวังหนึ่งปูเพิ่นวางสีเนาะ
โอ้ลางได้ศูนย์สี่ระวังหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าตัวสามตัวนี่ได้ห้าสองเก้า
ค่ะ
มือส่งอะเนาะ
แมนค่ะ
โอ้ตัวเลขบัดนี้ FC เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่อย่าลืมติดตามให้เด้อว่าซั่นติดตามมาร่างทรงเขมรให้แหน่ว่าซั่น
ค่ะ
เปลี่ยนจังไดใกล้มือใกล้เว้นเป็นจังไดที่เพิ่นมาส่งอยู่ภูมิใหม่อ่า สถานปฏิบัติธรรมภูมิใหม่เนาะ
ค่ะ
ภูมิใหม่สถานปฏิบัติธรรมว่าซั่นเพิ่นตามเพิ่นถามมาน่ะบัดนี้เปลี่ยนใดหลังจากปล่อยเลขไปแล้วมีฝันมีหยังมาบ่คือมีตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่คือจังได
ก็ฝันอยู่ค่ะแต่ก็สิเว้าไปก็จักสิคือบ่คือเนาะก็ย้านเพิ่นว่าเฮามาต้มมาตั๋วเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็จั่งใดก็ขออนุญาตเว้าแหน่เนาะค่ะเนาะก็อยากบอกโปรดภัยพี่พี่น้องเนาะค่ะเนาะว่าเรื่อง
เออเอา จังไดก็ว่าจั่งซั่นมันเป็นตา
มัน
มันมันเป็นบ่เป็นตาเว้าบ่ความฝันคือจังไดมันลามกจกกระเปียดบ่คือว่าจังได
มันย้านเป็นการว่าสร้างภาพหรือเหลือเชื่ออิหยังซี้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
โอ้โอ้ ข้าเจ้าบ่ว่าดอก เพราะว่าไผก็ฝันซุคน สัมผัสคนเฮาบ่คือกันนี่เว้าเพื่อนข่อยนี่บ่สัมผัสหยังนำหมู่ดอก
ค่ะ
อ่าคนเฮาสัมผัสบ่คือกัน จิตสัมผัสที่หกนี่คนเฮาบ่คือกัน ส่วนอ่าแม่หมอเนี่ย เนาะสิฝันจังเสียมันเป็น มันไผกับฝันเจ้าเคยฝันบ่สกุล
ง่ายฟันประจำตัวเนาะ
เนี่ย ไผกับฝันเบิ่นตัวเออใจบุญเคยฝันบ่หั่น
ฝันค่ะงวดนี้ฝันดีค่ะ
นั่นเห็นบ่ทุกคนเคยฝันเพราะฉะนั้นแล้วเฮาฝันจังไดเฮาก็เว้าสู่
อืม
FC ฟังโลดคาเทียได้เป็นแนวทางให้เพิ่นได้บ่หน่อยก็หลายสินะ
ค่ะฝันก็สิเว้าความฝันสู่ฟังโลดเนาะค่ะเนาะ
ฝันว่าจังไดเอาลองเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเบิ่งนะ
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางภูมิก็ได้ ผู้เพิ่นได้ยินได้ฟัง ผู้ขาได้ฝันเกี่ยวเพิ่นอีหลี
อืม
มื้อนั้นผู้ขาได้ไปรับไปนอนเพิ่นก็มาหาเนาะปู่ภูมิเจ้าที่เพิ่นมาหา เพิ่นว่าเป็นจั่งใดล่ะลูกเอ้ยว่าซั่น
อืม อืม
ลูกมาหาปู่ปู่คือดีใจแท้ว่าซั่น
เพิ่นว่า
จ้า
อืม
ได้มาเป็นร่างเป็นทรงให้ปู่ได้ฝากได้ฟังให้ได้ทาง FC เพิ่นมาฮอดมาถึงสถานธรรมแห่งนี้
อืม
ปู่ก็บ่อยากให้ลูกหลานตกอกตกใจเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะทางร่างทรงก็อยากตกใจแหน่อยู่นั่นแหล้วได้ยินว่าเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
อืม อืม
บัดนี้ มาแนวเพิ่นว่า คันแม่นอั่นเพิ่นเป็นโตพญานาคมาให้เห็น หรือเป็นงูขาวหยังมาให้เห็นก็บ่ต้องไปตกใจเด้อว่าซั้น
อืม
บัดนี้เพิ่นล่ะว่า เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นล่ะกลายร่างกายไปเล่นน้ำในห้วยคลองหม้องสถานธรรมใหม่นี่แหมค่ะ
อืมหลังจากที่เว้าแล้ว
เป็น ค่ะ
ว่าเออคันเห็นเป็นงูเป็นหยังน่ะอย่าย้านเด้อ
ค่ะ
คันเห็นเป็นงูคือว่าเป็นพญานาคอีหยังหมู่นี่อย่าย้าน
แม่นค่ะ
จำบ่
ค่ะ
หลังจากที่เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็เลื่อยลงไปในคลองเลย
แม่นค่ะ
โอ้ภูมิเพิ่นน่ะเป็นคนลักษณะจังไดเป็นผู้หญิงผู้ชายจังไดเอ่ย
ค่ะ เพิ่นก็เป็นผู้ชายอะค่ะ
เป็นผู้ชาย
แม่นค่ะ
ลักษณะจังไดเป็นผู้เฒ่าหลายปานใดจังไดเนาะ
ก็เป็นผู้เฒ่าเติบอยู่ค่ะ มาก็
อืม
เพิ่นก็สิเป็นผู้เพิ่นมาหาเรามื้อนั้นล่ะ เพิ่นก็เว้ามาจั่งซั้นเนาะเอาในความรู้สึกเนาะ
ชุดเด้อ ในฝันน่ะไปเห็นชุดเห็นทรงผมเห็นอีหยังเพิ่นบ่เห็นหนวดเห็นเคราเพิ่นมีหนวดมีเคราเฒ่าส่ำใดนะ
ลักษณะว่าเฒ่าส่ำใดติเพิ่นก็มีหนวดมีเครามาอยู่
อืม
เพิ่นใส่ชุดขาวมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เว้า
อื ม
เพิ่นก็ย่างสั่นๆงุกๆงิกๆมาล่ะค่ะเพราะว่า
โอ้แปลว่าเฒ่าหลายแล้ว
ประมาณแปดเก้าสิบพู้นแม่นบ่ เราเบิ่งนี่แม่นบ่
ก็สิประมาณนั้นล่ะค่ะ
โอ้คันว่าจั่งซั้นเด้อมีโอกาสเป็นไปได้ว่าสิเป็นอ่าสิเป็นผู้เดียวกัน อ่า เป็นปู่ตาปะขาว
อืม
ปู่ตาปะขาวเคยให้เลขถูก13งวดที่อยู่นี่เว้าอันอันนี้เว้าเว้าอีหลีเคยให้เลข
โอ้ ค่ะ
อ่าถูก13งวด อันนี้อยากอยากรู้จริงนี่ต้องไปถามอ่ารวยไม่เลิก
รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิกเป็นผู้ฝัน
ค่ะ
เลขเข้า13งวด
อืม
อ่า เพราะเพราะว่า อ่ารวยไม่เลิกนี่สถานที่แถวนี้นี่เป็น
เป็นที่ของเพิ่น
เป็น
ที่ของพ่อของแม่เพิ่นให้บ่
อ่าเป็นที่ญาติพี่น้องของรวยไม่เลิก
อา
ค่ะ
อ่าแต่น้อยเพิ่นเคยมาอยู่พี่ก่อนเพิ่นสิไปอยู่กรุงเทพนะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นเว้าสู่ฟัง
อืม
ก็ได้ยินกิตติศัพท์มาไทยบะไทยไฮไทยหน้าแถวนี้ก็เว้าเบิด
ค่ะ
อืม
อ่า วันดีขึ้นดีย่างออกไปบอกเลขเลยหมายถึงว่า อ่ารวยไม่เลิกนี่
ค่ะ
เพิ่นมาสื่อสารรวยไม่เลิกแล้วรวยไม่เลิกก็ไปบอกเพิ่นไปบอกไทยบ้านไทยซองถือสามตัวตรงๆสิบสามงวดติดดิ
ค่ะ
สมัยตะกี้เลขออกเจ็ดตัวนะสมัยตะกี้
ค่ะ
ออกออกเจ็ดตัว
สมัยโอ้ เออ สมัย
สมัยเลขออกเจ็ดตัวดิ
แม่น อา
อ่าค่อยสิมาเปลี่ยนเป็นหกตัวดิ
แม่น
พักหลังมานี่ค่อยเป็นหกตัวดิเลข
อารวยบ่เลิกเพิ่นก็หกสิบแล้วเนาะ
อ่านะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตามที่อ่าเจ้าแม่เว้านี่เนาะมีโอกาสมีส่วนแล้ว เพราะว่าคันว่า
มีส่วนคือแม่น
อ่า เป็นคนเฒ่าใส่ชุดขาวนี่มีมีโอกาสมีส่วนแล้ว
อา
เนาะแต่ว่าอันนี้เฮากับบ่ได้ว่า
อืม
อ่า100%ให้จังไดดอก อันนี้เฮาสันนิษฐานสู่ฟัง
แม่น
นะนะมีเข่าโค้งเพราะว่า
เรื่องราวมันมีเค้าโครงเป็นจั่งซั้น
อืม มีเข่าโค้งนะแล้ววันนี้เพิ่นว่าจังไดหลังจากที่ลงไปเรียนน้ำเรียนทา
ลงไปเล่นน้ำแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตัวเลขให้เราเห็นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็สาเฮ็ดเป็นรูปของตัวเลขเพิ่นขึ้นมาให้เราเห็นว่าเป็นตัวใดตัวใดจั่งซี้นะ
อื ม
เจ้าของเบิ่งในตัวเจ้าของเบิ่งน่ะเนาะค่ะเนาะมันค่ะ
เห็นน่ะ เพิ่นว่าจังไดเนี่ยมันเป็นเป็นตัวใดเป็นตัวใด
เพิ่นบ่ทันเว้าแต่เพิ่นเฮ็ดให้เป็นโตเบิ่ง
โอ้เฮ็ดเป็นตัว
ค่ะ
เขียนให้เบิ่งบ่คะ
เป็นตัวเลขอยู่ในน้ำพญาเนาะนาคลอยน้ำเป็นตัวเลขมันต่อไป
แม่นค่ะ เพิ่นเกี่ยวเป็นโตให้เบิ่งเลยค่ะ
อ
เป็นืโตโบราณบ่รึเป็นโต
ม ตัวเลขนี่แหละ
ชัดๆอา
กันว่างซั่น
มันก็เป็นตัวเลขกันตัวเลขของตัวเพิ่นขดเองอะเนาะค่ะเนาะ
อื
อืม
ม
หางเพิ่นสิขดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
หางเพิ่นสิขดเป็นวงกลมแล้วบัดนี้หัวเพิ่นสิสู้ขึ้นจั่ง
อืม
อื
ซี้แหมค่ะ หางงอมาจั่ง
ม
เอาเอา เอาปากกาให้เพิ่นเขียนให้เบิ่งดูมันโคดจั่งใด
ซี้หัวสู้ขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
อา
ค่ะ เจ้าของก็ตีเป็น
ทั้งหางคดเป็นเป็นคล้ายๆกับเลขศูนย์เป็นวงกลม
ค่ะเป็นเลขศูนย์ค่ะ
ทั้งหน้าทั้งหน้าสู้ขึ้น
แม่นค่ะ
คดไปเป็นคือเลขหยังทั้งหน้า
เอาเขียนให้เบิ่งดูเพิ่นขด
ข้าง
ในฝัน
จั่งใด
หน้ามันก็เป็นคือเลขหนึ่งสั้น ๆ เลยล่ะค่ะ
บ่
โอ้ ชูหัวขึ้นจั่ง
อา
แม่นค่ะสู้หัวขึ้นเลย
ซี้ติ
บ่
อา
ค่ะ
อา
อืมสร้างว่าแต่เนาะบัดนี้เอา
อาเขียนลักษณะแบบใด
ก็ ลักษณะหางมันก็เป็นเลขศูนย์เนาะค่ะเนาะ
อืมหางไปขอดเป็นศูนย์
อา
ค่ะ หัวมันก็ยกตรงๆซี้เนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นหัวเพิ่นให้เห็นแต่ช่วงล่างลงมาแหมค่ะ
อืม
อืม
ในฝันหั่น
ค่ะ
โอ้
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้เป็นอีกตัวหนึ่งเพิ่นว่าน่ะ
บ่
เอาคักๆเด้องวดนี้ว่าซั่น
ตกตกลงมีพญานาคจักตัวในฝันหั่น
ในในหันมีสองตัวค่ะ
มีสองตัว
ค่ะ
โอ
เพิ่น้ พาลูกเพิ่นมานำ
อืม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 ในฝันน่ะมีพญานาคสองตัว แต่ว่าผู้มาเว้ามีมีมีผู้เดียว
มีผู้เดียวพ่อใหญ่นั่นมา
มีผู้เดียวเออพญานาคเอื้อนเป็นองค์ซะเนาะ
ค่ะ
เป็นตนซะเป็น
ค่ะ
อา
ตนบ่หึ
ตนค่ะ พญานาคเรียก
เป็นตนหรือ
ตนบ่
ตน
เป็นองค์หรือจังไดก็บ่จักดอกผมก็ได้แนวบ่เคยเป็นพญานาคจักเที่ยเนาะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากเพิ่นจะเรียกเป็นตนเนาะ
อืมค่ะ
เป็นตน เออเอาบัดนี้ อีกตนหนึงนี่เฮ็ดเฮ็ดเป็นเลขตัวใดให้เห็นอยู่ในหัน
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เด้อบัดนี้สองตัวน่ะ เพิ่นเฮ็ดร่วมกันเดะ
เฮ็ดร่วมกัน
ค่ะ
เฮ็ด
โอ้ยร่วมกันแนวใดเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดแม่ล่างลองลอง ลองเขียนให้เบิ่งแหน่ค่ะ
ผู้หนึ่งสิเฮ็ดเป็นเลขสองตัวหนึ่งสิเฮ็ดเป็นเลขสี่แหมค่ะ
อืมในหัน
อื ม
จั่งซั้นเดะค่ะ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
อืม
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็เฮ็ดเป็นเลขสี่จั่งซี้เนาะ
โอ้ที่ที่แรกตัวหนึงเฮ็ดเป็นศูนย์หนึ่งซะก่อน
ค่ะเฮ็ดตัวเดียวค่ะ อันนี้ผู้ผู้หนึ่งเฮ็ดนี่ ผู้ปู่เพิ่นเฮ็ดนี่
โอ้ยบ่เจ้าแม่คิดน้ำเลขซื่อๆบ่เนาะเพิ่นโคดโตซื่อๆบ่เนาะบ่เจ้าแม่คิดน้ำเลขซื่อบ่เนาะในฝัน
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะบ่ได้เสแสร้งแกล้งทำอิหยังแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม อืมแล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่เอาเอาแล้ว
อืม
แล้วแต่ผู้ที่มักก็จัดขัดกับพานส่วนตัวเนาะ
อืม
อ่าแต่ว่ากันเว้าเรื่องเลขเขาสิว่าเป็นบ้าเลขไปนำกันทั้งผู้ไทยทั้งผู้เว้าอีกปฏิว่าเนาะเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเท่าที่สังเกตในฝันนี่เป็นจังซั่น
แม่น
หลังจากที่เพิ่นเพิ่นโค้ดให้เป็นตัวเลขเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพิ่นวางไดต่อบ่คือจังไดคือหายไปโลดบ่คือใจ
เพิ่นก็หายไป แต่ว่าอีกองค์หนึ่งเพิ่นก็ขึ้นมาเว้านำลูกคือเก่า
ขึ้นมาเว้า
ค่ะ
คือเก่า
ค่ะ
เพิ่นฝากอีหยังไว้บ่
เพิ่นก็ฝากไว้อยู่ว่า
เพิ่นฝากคำเว้าคำจาฮอดหม้องสร้างหม้องเฮ็ดหม้องสร้างไว้บ่คือใด
ค่ะ เพิ่นก็ว่าบ่ต้องตกใจเด้อแม่ออกเอ้ยว่าซั่น
อืม
ผู้ใดไปไผมาไผสิเว้าสิว่าจั่งใดช่างเขา
อืม
เรื่องหมู่นี้มันอยู่ที่ความเชื่อของส่วนบุคคลไผบุญฮอดบุญถึงเพิ่นค่อยได้เฮ็ดได้สร้างเพิ่นค่อยมาได้เพิ่นว่าจั่งซี้
อื ม
บาดที่นี่เลขหมู่นี้น่ะเลขซุมหมู่นี้น่ะคันพอทุ่มก็ทุ่มพอซื้อก็ซื้อ
โอ้เพิ่นว่าน่ะติ
ค่ะ
ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
บู
แม่นค่ะ
๊
ปู่ให้อีหลีเดะนี่
โอ
ยกยก้
ย
ว่าซั่น
ขึ้นสูงๆแหน่ค่ะ
เปียงเขาเปียงเขาอยู่เล่าอีกแล้วปู่เอ้ยคือมาให้ความหวังกักเสียแล้วล่ะ
คนคิงลูกเด้อค่ะเว้านี่บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ
อ่า
โอ้ยเพิ่นน่ะขนคิงลุกอีหลีค่ะ
คนคิงลูกอีหลีเด้อ คนคิงลูกอีหลีขึ้นฮอดหน้าเด้อค่ะ
พอทุ่มก็ทุ่ม
อืม
หน้าแดง
เพิ่นเว้าเอาเอาเว้าอีกจักบาทเด้อเอา
เอา
เลขตัวนี้ว่างเลยก่อนเพิ่นว่างเลยก่อน
เลขตัวนี้เพิ่นเฮ็ดให้เห็นคักๆเพิ่นว่าน่ะ
อ่าเพิ่นว่า
คันองค์บ่จริงบ่แน่นอนอีหลีภูมิบ่ถึงเพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดให้เห็นจังซี่ค่ะ
อ่า
ให้จัดหนักจัดเต็มคันบ่จัดหนักจัดเต็มงวดนี้พลาดอย่างใหญ่หลวงเลยค่ะ
บ่
ค่ะ
เพิ่นว่าจังไดแน่เพิ่นอิหยังก่อนเพิ่นว่าหยังก่อนพ่อ
พอทุ่มอีหยังก็ที่แม่ล่างมามื้อนั้น
พอทุ่มก็ทุ่ม
โอ้
อ่า
งวดนี้น่ะติ
ค่ะ
เอาปานนั่นบ่
มาเต็มๆ
ว้าย
คนกิ้งลูกเด้อค่ะมา
แม่นบ่เนาะปู่คือเป็นตะเปียงเขาอยู่เราอีกกันเนาะบัด
เว้าอยู่นี่ อันนี้เพิ่นเว้าเนาะในความฝันเนาะ
ยัดเขาลงไปขายบ่
อ๋อเพิ่นเพิ่นบอกเนาะ
โอ้ยเนาะ
ว่าเพิ่นเว้าเพิ่นบอกบ่แม่นร่างบอกดีค่ะ
เนาะ เออ เออเออ
คนกิ้งยังลูกเนาะร่าง
เออ
พุ่นน่ะขนคิงลุกอีหลีค่ะ
ก็ได้ ค่ะ เพิ่นมาตองมาส่วนอีหลีล่ะค่ะบ่แม่นธรรมดาเด้อส่ำใดส่ำหนึ่งร่างผู้นี้สิบ่เว้าค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืมอ่ะ
เพิ่น
จะถือไว้แบ่งปันเนาะ
ค่ะ
แบ่งปันแนวทาง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คนสัมผัสคนมีสัมผัสที่หกเนี่ยอ่าบ่แม่นว่าสิมีสุคนลางคนกับมีจังลางคนกับบ่มีฉะนั้นแล้วนะครับก็ฟังไว้นะครับ พิจารณาดีๆพินิจพิจารณาดีๆก่อนสิลงทุนส่วนตัวเนาะอ่าเอาบัดนี้กะตัวเลขตัวเบอร์เอาเขียนเขียนเลขเก่าใส่น้ำนะเขียนเลขอันเก่าใส่น้ำนะเดี๋ยวจะได้โชว์ที่เดียว
อืม
ห้าอิหยังก็
อ่า
เจตจำนงเพิ่นแม่นค่ะหาสองเก้า
529บ่ 529เนาะที่เพิ่น
ห้าสองเก้า
เจตจำนงเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนั่นล่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้อิหยัง
ห้าสองเก้าอันนั้นเลขส่งหัน
แม่นอันนั้นเลขส่ง
อันนั้นเลขส่งอันนี้เลขฝันเขียนนะเขียนคนละอย่างกันเด้อ
เอาใหม่ก่อนเนาะ
ห่วยว่านสิบ่มาเข้าฝันเนาะยังมาเข้าฝันอยู่เนาะ
เออ โอ้
ก็ถือว่าเพิ่นนำตั่ว
เออเพิ่นนำ
อืมเพิ่นย้านเราบ่มาเฮ็ดย้านเราบ่ต่อเนื่องบ่สร้างบ่
ย่านเฮา
บ่นำเพิ่น
ย่านเฮาบ่บ่ฮู้ตัวเลขตัวเลขไปบอก FC ผู้ที่สายบุญทั้งหลายจังซี่นะ
แม่น จ้ะ
เออเพิ่นก็อยากเฮ็ดเพราะเพิ่นคือกันนี่การสร้างสถานปฏิบัติธรรมเฮาสร้างขึ้นมาคนมาปฏิบัติธรรมจังซี่นี่เพิ่นก็ได้บารมีนำเด้
แม่น
อืมเพิ่นก็ได้บารมีเพิ่นคือกันอ่าอ่านะก็เลยว่า เออ
ยังขนคิงลูกบ่เซาอยู่
อืม
อีหลีเดะ เพิ่นสิอยากให้เฮามาล่ะเพิ่นค่อยมาต้องมาซูนเฮาเนาะ
เอา อืมมีเลขช่วงกับเลขฝันเนาะ
อืม
แต่รู้ว่ากับว่าบ่หลายตัวดอกพี่น้องครับผมถือว่าไม่เยอะไม่หลายตัวนะครับลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งเด้ออืมเอา
บ่หลายดอก
เขียนว่าระวังหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งก็อย่าลืมศูนย์หนึ่งก็แล้วกันสองศูนย์หนึ่งก็อย่าลืมหนึ่งหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าเลขศูนย์เลขหนึ่งใกล้เคียงกัน
อันเดี๋ยวที่ปู่บอกสี่ศูนย์ระวังหนึ่งก็มาตรงกันตัวน่ะ ตอนที่ส่งน่ะเนาะ
อืม
40ระวังหนึ่งเนาะตอนนั้นเนาะ
อืม นั่นบ่สี่ศูนย์ระวังหนึ่ง
อืม
อันนี้ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าดอกว่าร่างทรงก็บ่รู้จักดอกตอนนั้นจักเพิ่นเว้าหยัง
ค่ะ นี่เพิ่นว่าสี่ศูนย์ระวังหนึ่งเด้อตอนที่
อ่ะเสียง
ค่ะ
ส่งอยู่
มั่งพี่จักนิดนึงเออนั่นแหละเอาอ่าเลขร่างทรงสายเขมรครับพ่อพี่น้องครับผมร่างทรงเขมรเนาะอ่า เลขทรงมือนั่นก็คือห้าสองเก้าอ่ากับสี่ศูนย์นะครับ ระวังหนึ่งว่าสั่นเพิ่นเขียนว่าวางสั่นแต่มาเขาสลับแก็บกันครับ เลขฝันที่ปูมาย้ำความฝันให้เนาะ
แม่น
อ่า ปูเห็นปูขดอยู่ในน้ำเนาะเห็นพญานาคขดอยู่ในน้ำคือเหลียวเบิ่งแล้วนี่เป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
ค่ะ
ผู้ใดที่มากซับศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ก็แล้ว แต่ที่แน่ๆเนี่ยศูนย์อย่าละศูนย์ระวังหนึ่ง
ค่ะ
เนาะมีโอกาสเป็นไปได้บ่ระวังศูนย์หนึ่งเนี่ยสิเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นไปได้บ่อาจจะเป็นเลขตัวเก่าบ่สินะก็ลองเบิ่ง
ก็เป็นไปได้ค่ะ
แน่ใจแล้วเนาะ
เฮ้ยสิตีเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์หมดบ่
ขนคิงลุกเบิ่งแม่เด้
อืมก็ได้เนาะ
เออ
อเบิ่งแม่เด้อ
ค่ะ
อืม
คนจริงค่ะ
พยายามเบิ่งแม่เด้อขนคิงลุกอีหลี
เออเออเอา
เนาะ
เป็นจั่งใดบุมันเป็นตื้นตันแหมเป็น
อ่ะ อืม
บ่
เป็นคือความรู้สึกถึงอีหลีเดะนั่งอยู่บ่ทันได้เข้าทรงเด้อ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าปู่เรามาต้องเนาะ
พี่น้องบ่ทันได้เข้าทรงเด้อค่ะแต่
บอกเขาส่งปูมา
ค่ะเนาะ
มาต้องอีหลี
ต้องปูมาต้อง
ค่ะ
ค่ะปู
อืมน้ำตา
คิงลุก
ต้อง
ไหลเลยบัดนี้แม่ร่างส่งก็ได้เอา
ค่ะ พ่อทุ่มกับพ่อทุ่ม
แม่ร่างส่ง
ค่ะ
ปู่ว่า
เขมียนโอ้
หนูกับ
โอ้
เอา
คนคิงลุกนำเหมือนกัน
อืม
เต็มๆมาค่ะงวดนี้เอาเลย
อืม อืม
คันร่างได้คนคิงลูกสัมผัสขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
จัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะ
อื
อืม
ม
มั่นใจค่ะร่างทรงก็ได้
ไปนายแต่ข่อยสิเปียงเขาอยู่เล่าเติมกันนี่นี่
โอ้ยน้ำตาไหลเลยเนาะ
เอา สองสี่นะครับผม ส่วนเลขฝันเป็นศูนย์หนึ่งกับสองสี่ครับพ่อพี่น้องครับผม
ค่ะ
ถือว่าคลิปนี้อ่าที่เด็ดมากนะครับ น้ำตาร่างทรงนะครับคลิปนี้เป็น
อ่าไลค์ค่ะ
อ่าน้ำตาร่างทรงที่อ่าเว้าถึงความฝันแล้วเนี่ยนะครับมีน้ำตาไหลออกมาให้เห็นครับพ่อพี่น้องครับ
ค่ะ
ผมก็ถือว่า
นี่ มัน
อ่า
กัน
เป็นความรู้สึก
ผมก็ให้คำตอบว่าได้คือกันว่าสาเหตุเกิดมาจากหยังคือกัน เกิดมาจากผมที่ได้ไปขายเขามันเทือนอีกชุดหนึ่งกับว่าจาก
คนคิงลุก ค่ะ อยู่ซื่อๆก็มัน
อ่า
เออ มันเป็นของมันเอง
อ่า
ต่ำตึงขึ้นมาแล้วนะคะเนาะ
จ้ะแม่นจังจนได้บอกว่าเบิ่งแม่เด้อเบิ่งแม่
อืม
อืมอืม
เด้อ
ค่ะ
อืม
มันเป็นจั่งใดบุมันนึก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 เข้าแหม
อืม
เป็นมาใกล้ๆแล้วมาตื้นตัน
อืม
ค่ะ
ใน
อืมอ่ะปู
หัวใจ
ปู่เรา
ปูเพิ่นอยาก ปูเพิ่นอยากสื่อสารเพิ่นอยากอ่าอ่าถ่ายทอดตัวเลข
ค่ะ
แนวทางให้ FC เนาะ
ค่ะ
อ่าอยากถ่ายทอดแนวทาง FC เอาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งครับผม ตอนนี้ก็14หน้าที่
ค่ะ
44 วินาทีแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมถือว่าเป็นคลิปที่ยาวพอสมควรพ่อพี่น้องท่านใดที่เบิ่งคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทั้งทีมงานสุขูสุคน
ฝากช่องนะ ฝากช่อง
หรือทั้งช่องไม่ล่างเอง
ค่ะ
อืม
เนาะ
ช่องน้องพุทโธพาโชคเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ของแม่ล่างเองเนาะค่ะเนาะฝากไว้นะเด้อค่ะ
อ่า
เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องพุทโธพาโชคในเด้อค่ะ เด้อนี่ล่ะ
ชื่อช่อง
ค่ะซื้อช่องน้องพุทโธพาโชคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ เด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแล้วก็ได้ FC ทุกท่าน
ครับผมอ่ะจังไรกะให้ FC แคปจอจักบาทจังก่อนมาบาทนี้เดี๋ยวเอาแคปจอไปเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมจังไรกะอ่า ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆสำหรับพ่อพี่น้อง FC หลาย ๆ ท่านนะครับอ่าแฟนช่องที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ครับผมกดติดตามให้กำลังใจทีมงานด้วยมีอย่างคืบหน้านะครับ เดี๋ยวเฮาก็รุ่นต่อไป ว่าอ่าสิมีการเปลี่ยนแปลงใดชั่วอ่าสิฮอดมือเลขสิออกเนาะยังเหลืออีกอยู่4 5มือครับผมจังไดมีความคืบหน้าอย่างไรก็สิฟ้าวมาทายถ้ำฟ้าวที่มาถามในส่วนของตัวเลขของร่างทรงเขมรกันต่อไป
ค่ะ
รอติดตามคลิปหน้าครับว่ามีความเคลื่อนไหวจังไดครับผมเอาคลิปนี้ก็รบกวนอ่าร่างทรงเขมรเท่านี้ครับผมเนาะอ่าคลิปหน้าค่อยว่ากันไหมว่าที่ฟันยังไงเนาะอ่าอ่าขอบคุณหลาย
ค่ะ
ๆ ครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ